ในโอกาสนี้
สถานบิมลเทวาลัยซ้อนชั้น
นะครับ ได้เวลา
อันสื่อความหมายถึงเขาพระสุเมรุ
ขอกราบ เรียนเชิญท่าน
อันเป็นที่ประทับของพระผู้เป็นเจ้า
ประธานนะครับท่านธวัชชัยรอดงาม
โดยเฉพาะดินแดนในประเทศไทยนั้นปรากฏการถวายพระศพเจ้านายมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ
นะครับ และภริยานะครับ คุณธันวดีรอดงาม
ดังปรากฏจากฐานการของพระเมรุกลางเมือง
นะครับ ได้
อันเป็นการจำลองเขาพระสุเมรุพระผู้เป็นเจ้า
นำ วางดอกไม้จันทน์ครับ
ผสมผสานกับการจัดการพระศพตามแบบพระเจ้าจักรพรรดิตามที่ปรากฏในคัมภีร์ทางพุทธศาสนา
เชิญครับ
เจ้าหน้าที่ที่พระชนนั้นจะเสด็จกลับสู่ทิพยวิมานบนเขาสิเนรุหรือเขาพระสุเมรุอันเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นับตั้งแต่การสรงน้ำพระศพก็เป็นขั้นตอนในการเตรียมความสะอาดบริสุทธิ์ในการเตรียมตัวเสด็จไปสักการะพระจุฬามณีเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ ลำดับนี้สมเด็จพระราชาคณะนะคะซึ่งนำโดยสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช จะปฏิบัติน้ำพระสุเมรุ
ครับและกราบอาราธนานะครับ
ได้
ประธานสงฆ์นะครับพระครูสุนทรสื่อสาร
ช่อดอกไม้จันทน์นะคะ
และคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์
ผู้นำทางพระพุทธศาสนา
นะครับพระเถรานุเถระทุกรูปครับ
ใน 13 ประเทศ
ได้ วางดอกไม้จันทน์ครับ
ซึ่งมีประกอบไปด้วย 19 คณะนะคะ พร้อมทั้งผู้บริหาร
กราบนิมนต์ครับ
ประกอบไปด้วยสมเด็จพระสังฆราชธรรมเสนมหาเถระ
ต่อจาก พระคุณเจ้านะครับ
พระสังฆราชแห่งมหาเถรสมาคมบังคลาเทศ
จะขอ ให้เข้าแถวนะครับตอนวิ่งเป็น 3 แถว
ว่า สมเด็จพระอัครมหาสังฆราชาธิบดี
นะครับ โดยนะครับจะ
พระอัครสังฆราชแห่งกัมพูชาฝ่ายมหานิกายเถรวาท
ขออนุญาตให้ลุกเป็นแถวนะครับ มันจะ
สมเด็จพระอภิสิริสุคันธะ
ได้รวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เป็นระเบียบ
มหาสังฆราชาธิบดี
เมื่อวางดอกไม้จันทน์เสร็จนะครับก็รับของที่ระลึกคือหนังสือ
สมเด็จพระอภิสังฆราชแห่งกัมพูชาฝ่ายธรรมยุตเถรวาท
นะครับหนังสือ
พระศรีปัญญานิยมมหาเถระสังฆปราโมกข์แห่งสังฆเถรวาทอินโดนีเซีย
พระราชประวัตินะครับของ พระสังฆราชนะครับ
ฝ่ายเถรวาทพระธรรมาจารย์ใหญ่อากิซาโตะซาอิโตะประธานพุทธสมาคมญี่ปุ่นฝ่ายมหายาน
ขอเชิญนะครับทางท่าน
พระธรรมาจารย์โชมุน
ผู้อำนวยการนะครับ โรงพยาบาลหนองสองห้องนะครับ
ประธานสภากลางพระพุทธศาสนาเกาหลีนิกายโซเกฝ่ายมหายาน
และก็คณะนะครับที่ เต็มยศชิดนะครับมีสายสะพาย
พระอาจารย์ดรบุญมาศรีมหาวงศ์รองประธาน
สามแถว แล้วลำดับต่อไปครับแถวนี้ครับเชิญครับลุกเลยครับ
มหาเถรสัมพันธ์กลาง ว่า
ลุก
พระพัฒทันตะกุมารวงศักดิ์
แล้วก็เข้าต่อนะครับ
ประธานกรรมการมหาเถรสมาคมแห่งสหภาพเมียนมาเถรวาท
เชิญเลยครับ ตามละสามท่านครับ รอก่อนนะครับรอให้
หว่างผิงประธานพุทธสมาคมสิงคโปร์ฝ่าย
ได้
ครับท่านถือ
มหายาน
นะครับเชิญออกฝั่งซ้ายและซ้ายมือครับเชิญครับ
ให้หน่อยผมถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ครับ
ธรรมสิทธิ
ผมถือผมถ่ายวิดีโออยู่
ศรีธรรมานัน
เชิญ
อ๋อ
ทะ
ครับแถวที่สองครับ
ถือไว้ให้หน่อย
ศรีเถระ
ได้ได้ได้ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเข้าแถว
พระมหา แห่งสยามนิกายฝ่ายอัสคีรีเถรวาท
เจ้าหน้าที่
พระนาง
ดอกไม้จันทน์นะครับช่วยดูด้วยนะครับ
สิริเถระพระมหา
แถวที่สามครับเชิญครับ
พระธรรมาจารย์ดรพิช พวง พร้อมบรรเทาเทพนาม
ต่อไปครับ แถวที่ 4 ครับ แล้วก็ ต่อขยับเข้ามาเลยครับขยับ ต่อแถวมานะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ที่มา ร่วมงานพิธีนะครับ มาร่วมงานพิธีบำเพ็ญกุศลนะครับ พระศพสมเด็จ พระญาณสังวรนะครับ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ในพิธีถวายดอกไม้จันทน์ในส่วนภูมิภาค ของอำเภอหนองสองห้องนะครับ ในนามของทางอำเภอหนองสองห้องนะครับ ขอ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับไว้ในโอกาสนี้ นะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้รับหนังสือที่ระลึกนะครับ ให้มารับกับทางเจ้าหน้าที่ นะครับ ให้มารับกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ เรามีทองนะที่จะ แบ่งปันนะครับ เพื่อประโยชน์นะครับ ที่จะได้อ่านได้ศึกษานะครับ ได้เป็นอนุสตินะครับ ในโอกาสต่อกลับได้เลยนะครับท่านประธานท่านอำเภอหนองสองห้องเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ท่านบอกอนุญาตกลับได้เลยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณ นะครับ ทุกคนทุกท่าน ครับ ครับ ชุดสีกากีต่อด้วยนะครับญาติพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่มานะครับ เข้าแถวต่อมาเลยครับ ครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับสักครู่นะครับ ญาติพี่น้องนะครับที่สวม ชุดไว้ทุกข์นะครับ ไว้ทุกข์ ก็ขอให้ ประนมมือไหว้นะครับ ประนมมือไหว้ ครับขอบพระคุณมากนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับที่อยู่จน เสร็จพิธีนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ก็ถือเป็น มงคลแห่งชีวิตนะครับ ที่เราได้มีโอกาสนะครับ ได้ วางดอกไม้จันทน์นะครับในเรื่องใน พิธี บำเพ็ญกุศลพระศพนะครับ สมเด็จ พระญาณสังวรนะครับ สมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆ สกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ก็กราบนมัสการนะครับ ขอบพระคุณนะครับทาง เจ้าอาวาสวัดนิเวศวิทยารามนะครับพระครู ประยุทธ์สารธรรม กราบนมัสการขอบพระคุณนะครับ พระครูปริยัติสารวิมลนะครับพระครูอดุลสารกิจนะครับ และก็พระเถรานุเถระทุกรูปนะครับที่ ได้ตระเตรียมสถานที่นะครับอย่างสวยงาม สมพระเกียรตินะครับ ของ องค์สมเด็จพระสังฆราชของพวกเรานะครับ ทุกคนวันนี้นะครับเรามาด้วยใจนะครับ มาด้วยความรักในพระองค์ท่านนะครับด้วยความรักความศรัทธา นะครับ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าพระองค์ท่านสามารถที่จะพูดได้ตั้งหลายภาษา นะครับจากฟังเทศน์เมื่อกี้เนี่ย นะครับพูดได้ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสและภาษาจีนนะครับ ถือว่าวันนี้นะครับพวกเรา ได้มานะครับ ทำในสิ่งที่เป็นมงคลนะครับให้กับชีวิตของเรา นะครับให้กับครอบครัวนะครับให้กับประเทศชาติบ้านเมืองของเราที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ครับ ถ้าหนังสือยังไม่ได้รับแจกด้วยนะครับหนังสือเล่มเล็กก็ได้นะครับถ้าเล่มใหญ่ไม่พอก็มีเล่มเล็กนะครับเล่มเล็กให้ทุกคนนะครับให้ทุกคนนะครับ
ไปยืนตรงนั้นก็ได้ ไปยืนตรงข้างๆค่อยๆ
ก็อนุโมทนาจิตนะครับ สาธุกับญาติพี่น้องนะครับ ก็ให้มีความสุขความเจริญ นะครับเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนทุกคนนะครับ
จะได้
ครับ
หลายคน
คุณแม่เองนะครับเห็นทุกงาน <laughs> อนุโมทนาสาธุนะครับสาธุในเจตนาบุญนะครับ <laughs> ของทุกคนทุกท่าน คุณป้า ครับผม <laughs> ครับ